ถัดไปตัวอย่างที่ 39 เขาบอกว่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับชามละ25 บาท มีค่าเช่าร้าน120 บาท ต้นทุนค่าใช้จ่ายวัตถุดิบเป็นชามละ18 บาท ถ้าต้องการได้กำไรไม่ต่ำกว่าวันละ500 บาท ต้องขายนะครับ ขายให้ได้อย่างน้อยวันละกี่ชามนะ เริ่มจากอันนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตปี 57 ข้อ 37 นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของ Fixed Cost กับ Vary Cost นะครับ ก็คือต้นทุนที่คงที่กับต้นทุนที่ Vary ตาม เปลี่ยนแปลงตามจำนวนชามก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นกำไรเนี่ยเกิดจากอะไร กำไรเกิดจากขายได้ลบต้นทุน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอาจารย์ให้ x เนี่ยคือจำนวนชามก๋วยเตี๋ยว นะครับ ดังนั้นขายได้ของอาจารย์เนี่ยก็จะคือ 25x ก็คือ ชามละ25 บาท ขายได้ x ชามนะครับ ต้นทุน อาจารย์จะคือ 120 บวกกับ 18x นะครับ ดังนั้นกำไรอาจารย์ก็จะคือ 25x ลบกับ 120 บวก 18x ซึ่งมันต้องมากกว่าเท่ากับ 500 บาท ทุกวัน นะ ก็จะกลายเป็น 7x ลบ 120 มากกว่าเท่ากับ 500 620 7x นั้น x ต้องมากกว่าเท่ากับ อันนี้ประมาณ 8 620 หาร 7 60 ประมาณ 88 กว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้ได้กำไรไม่ต่ำกว่าวันละ 500 บาท ก็ต้องขายให้ได้วันละขั้นต่ำ 89 ชามนั่นเอง นะครับ